สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่ อ่านข้อมูลแล้วก็แอบขนลุกนิดหน่อยนะครับ คือเรื่องความกลัวเนี่ยแหละครับ
อืม
คือคนเราเนี่ยกลัวอะไรบางอย่างมาตลอดอยู่แล้ว แต่ที่มันน่าสนใจมากก็คือ เป้าหมายของความกลัวมันเปลี่ยนไปแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย
ใช่เลยค่ะ
สมัยก่อนเราอาจจะกลัวผีใต้เตียง กลัวปีศาจในความมืดอะไรแบบนี้ แต่ทุกวันนี้ความกลัวที่ใหญ่ที่สุดอาจจะมาจากคนข้างบ้านเราก็ได้
มันคือวิวัฒนาการเลยนะคะ จากสิ่งที่เราจินตนาการขึ้นมาเองไปสู่ภัยคุกคามที่เป็นมนุษย์จริง ๆ วันนี้เราเลยจะมาไล่เรียงกันดูว่าทำไมปีศาจที่น่ากลัวที่สุดสำหรับเรา ถึงไม่ใช่ภูตผีอีกต่อไป แต่กลายเป็นเพื่อนมนุษย์ที่สวมหน้ากากของคนปกติ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดกำเนิดเลยดีกว่า Boogeyman
ค่ะ
ผมว่าชื่อนี้ทุกคนต้องเคยได้ยิน เป็นเหมือนปีศาจสามัญประจำบ้านเลย แต่ที่แปลกคือ ตัวตนจริง ๆ ของมันไม่มีใครเคยเห็นเลยด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ มันไม่มีรูปร่างที่ชัดเจน
ในข้อมูลบอกว่ามันมาจากคำโบราณในภาษาอังกฤษที่แปลว่าภูตผี ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าหลอกเด็กนะ แต่มันคือตัวแทนของความชั่วร้ายที่เราจำกัดความไม่ได้
สิ่งที่น่าสนใจในเชิงสังคมวิทยานะคะ คือ Boogeyman มันทำหน้าที่เป็นเครื่องมือควบคุมทางสังคม แบบเนียนๆเลย
อ๋อ คือเอาไว้คุมเด็กให้อยู่ในโอวาทอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วจุดแข็งของมันก็คือความไม่มีตัวตนนี่แหละ มันเปลี่ยนรูปร่างไปได้เรื่อยๆ ตามแต่จินตนาการของแต่ละวัฒนธรรมเลย พอเราไม่รู้ว่ามันหน้าตาเป็นยังไง มันเลยน่ากลัวกว่าเดิมอีก
จริงด้วยครับ พอไม่รู้หน้าตาจินตนาการเราทำงานหนักเลย อย่างในข้อมูลมีตัวอย่างจากทั่วโลกเลย ที่สเปนก็มีเอลโคโกเป็นมนุษย์ตัวเล็กๆ ตาสีแดงซ่อนอยู่ใต้เตียง
อืม
หรือในเยอรมนีมีเบอร์จแมนที่เป็นกึ่งคนแคระกึ่งปีศาจ แต่ที่ผมว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินคือ The Sack Man หรือผีถุง
อ๋อ ที่มาจับเด็กดื้อใส่กระสอบ
ใช่ครับ แค่คิดภาพตามก็น่ากลัวแล้ว
หรืออย่างของบราซิลก็มีคูก้า เป็นแม่มดหัวจระเข้ ซึ่งถ้าเรามองในภาพใหญ่นะคะ ความกลัวพวกนี้มันอาจจะมาจากสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของบรรพบุรุษเราเลยก็ได้
ลึกไปถึงระดับ DNA เลยเหรอครับ
อาจจะเลยค่ะ การกลัวสิ่งมีชีวิตที่คล้ายคนแต่ไม่ใช่คน อาจจะฝังอยู่ข้างในเราตั้งแต่ยุคที่ต้องเจอกับสัตว์นักล่า หรือแม้แต่มนุษย์สายพันธุ์อื่น
อ๋อ
หรือการที่ปีศาจส่วนใหญ่มีรูปร่างอับลักษณ์ก็อาจเป็นสัญชาตญาณที่ถูกโปรแกรมให้เราหลีกหนีจากโรคภัยไข้เจ็บและความตาย คือตอนนั้นเนี่ยศัตรูของเราคือสิ่งอื่นที่อยู่ข้างนอก ชุมชน
อยู่ในป่าในความมืด
ใช่ค่ะ
แล้วจุดไหนล่ะครับ ที่ความกลัวมันเริ่มย้ายจาก ป่าเข้ามาอยู่ในเมืองในบ้านของเราเอง
มันจะมีช่วงเปลี่ยนผ่านค่ะ ก่อนที่โลกเราจะมีศาสตร์อย่างอาชญาวิทยา เวลาเจอคนทำอะไรโหดเหี้ยมมากๆ สังคมก็ไปยืมคำจากตำนานมาใช้เรียกคนพวกนี้ โดยเฉพาะคำว่าแวมไพร์
แวมไพร์
ใช่ค่ะ ในบทความที่เราดูกันมีเคสที่เยอรมนีช่วงปี 1920 ที่ชัดมาก มีฆาตกรชื่อปีเตอร์เคอร์เทนถูกสื่อขนานนามว่าแวมไพร์แห่งดุสเซลดอร์ฟ
ทำไมถึงเรียกแบบนั้นล่ะครับ
เพราะเขามีพฤติกรรมพยายามดื่มเลือดจากบาดแผลของเหยื่อค่ะ ซึ่งมันก็คือรูปแบบหนึ่งของความซาดิซึมทางเพศ
โอ้โห
แล้วก็มีอีกคนฟริตซ์ฮามอนแวมไพร์แห่งฮันโนเวอร์ คนนี้ถูกเรียกว่าทั้งแวมไพร์และมนุษย์หมาป่าเลย เพราะวิธีฆ่าของเขาคือการกัดที่คอเหยื่อ
เดี๋ยวนะครับ คือคนสมัยนั้นเรียกฆาตกรตัวจริงว่าแวมไพร์กันจริง ๆ จัง ๆ เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
มันสะท้อนอะไรบางอย่างเลยนะ เหมือนกับว่าพวกเขายังไม่อยากจะเชื่อว่าความโหดร้ายระดับนั้นจะมาจากมนุษย์ด้วยกันเองได้
ถูกต้องเลยค่ะ
เลยต้องโยนให้เป็นฝีมือของอสุรกายไปซะ มันง่ายกว่าที่จะยอมรับความจริง
ใช่เลย นี่คือสะพานเชื่อมสำคัญ เป็นจุดที่ความกลัวเริ่มเปลี่ยนทิศทางจากสิ่งเหนือธรรมชาติ มาเป็นการหวาดระแวงคนข้างๆ ตัวเราเอง แต่ตัวละครที่มาทุบสะพานนี้ทิ้ง แล้วลากความกลัวทั้งหมดเข้ามาใจกลางเมืองใหญ่เลยก็คือ
Jack the Ripper
ใช่ค่ะ
มาถึงจนได้นะครับ ชื่อนี้คือตำนานจริง ๆ เหตุฆาตกรรมต่อเนื่องที่ลอนดอนปี 1888 ทำให้แจ็คไม่ได้เป็นแค่ฆาตกร แต่เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้ายยุคใหม่ไปเลย
สิ่งที่ทำให้แจ็คเดอะริปเปอร์กลายเป็นไอคอนของความกลัว ไม่ใช่แค่ความโหดนะคะ แต่คือความลึกลับ
การที่จับไม่ได้
ใช่ค่ะ การที่ตำรวจทำอะไรเขาไม่ได้เลยทำให้เขากลายเป็นเหมือนปีศาจในยุคกอธิกที่มีชีวิตขึ้นมาจริง ๆ ภาพของชายในเงาหมอกของลอนดอน ที่ปรากฏตัวแล้วก็หายไปได้ตามใจชอบ มันทำให้คนรู้สึกว่าเขามีพลังเหนือมนุษย์
ไม่ต่างจากดราคูล่าในนิยายเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ
เหมือนกับว่าแจ็คเดอะริปเปอร์ไม่ใช่แค่คนคนหนึ่งแล้ว แต่เป็นตัวแทนของความกลัวทั้งหมดที่คนลอนดอนมีในตอนนั้นเลย ทั้งเรื่องความเหลื่อมล้ำ
อืม
คนรวยก็ชี้ไปว่าฆาตกรต้องเป็นคนจนแน่ ๆ ส่วนคนจนก็บอกว่าต้องเป็นหมอวิปริตจากย่านคนรวย แล้วก็ยังมีความรุนแรงต่อผู้หญิงแฝงอยู่ด้วย
ค่ะ ในข้อมูลบอกว่ามีการใช้ชื่อของเขาไปข่มขู่กันด้วย
ใช่ครับ บอกว่าจะทำแบบที่ Whitechapel กับเธอนะ เพื่อให้ผู้หญิงกลัว
และที่สำคัญที่สุดคือมันทำให้คนหมดศรัทธาในระบบ
ในรัฐ
ใช่ค่ะ การที่ตำรวจล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงทำให้ชาวบ้านตระหนักว่า แม้แต่ในเมืองหลวง รัฐก็ปกป้องพวกเขาไม่ได้ นี่คือจุดที่ความกลัวย้ายบ้านอย่างถาวร จากป่าลึกมาสู่
คนแปลกหน้าที่เดินสวนกับเราในเงามืด
ใช่ค่ะ แล้วการที่คนย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองใหญ่มากๆ ก็เป็นปัจจัยสำคัญเลย
จากสังคมชนบทที่ทุกคนรู้จักกันหมด กลายเป็นมหานครที่ไม่มีใครรู้จักใครเลย
ถูกต้องค่ะ นักสังคมวิทยาเรียกสภาวะแบบนี้ว่าอโนมี หรือภาวะความไร้บรรทัดฐาน
อธิบายเพิ่มได้ไหมครับ
คือถ้าเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ใครทำตัวแปลกๆ ทุกคนรู้หมด แต่ในเมืองใหญ่ที่ทุกคนเป็นคนแปลกหน้าต่อกัน คุณสามารถเป็นอะไรก็ได้โดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็นเลยด้วยซ้ำ
อ๋อ
และความไร้ตัวตนในฝูงชนนี้แหละ คือสนามเด็กเล่นของปีศาจยุคใหม่
และนั่นก็นำเรามาสู่ปีศาจขั้นสุดยอดของยุคใหม่ คนที่ทำลายภาพของสัตว์ประหลาดที่ต้องหน้าตาน่ากลัวไปจนหมดสิ้น
เท็ดบันดี
ใช่ครับ ชายที่ชื่อเท็ดบันดี เขาคือคนที่ทำให้เราตระหนักว่าปีศาจที่น่ากลัวที่สุด คือปีศาจที่ดูปกติที่สุด
เขาคือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของแนวคิดที่จิตแพทย์คนหนึ่งเรียกว่า หน้ากากแห่งความปกติ หรือ The Mask of Sanity
มันคืออะไรครับ หน้ากากแห่งความปกติ
มันคือคำอธิบายคนประเภทไซโคพาธที่น่ากลัวมาก คือภายนอกเขาจะดูดี มีเสน่ห์ ฉลาด เข้าสังคมเก่ง เป็นคนที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้
แต่ทั้งหมดนั่นมันเป็นแค่หน้ากาก
ใช่ค่ะ เป็นแค่หน้ากากที่สวมทับความว่างเปล่าข้างใน เขาไม่มีสิ่งที่เรียกว่าความเห็นอกเห็นใจหรือความรู้สึกผิดเลยแม้แต่น้อย
โห มันน่าขนลุกตรงนี้แหละครับ ชีวิตของบันดีนี่เหมือนหนังคนละม้วนเลย กลางวันเป็นนักศึกษากฎหมายอนาคตไกล
เป็นอาสาสมัคร
ใช่ครับ เป็นอาสาสมัครให้คำปรึกษาคนอยากฆ่าตัวตาย แต่กลางคืนคือเพชฌฆาตที่ฆ่าผู้หญิงไปกว่า 30 คน
อืม
ในบทความวิเคราะห์ว่าสิ่งที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จในการเป็นฆาตกรมาจากส่วนผสม 4 อย่างคือ 1. เขาหลอกลวงและควบคุมคนเก่ง 2. เขามีเสน่ห์ทำให้เหยื่อตายใจ 3. เขาเป็นนักวางแผนตัวยง และ 4. ข้อนี้สำคัญสุดๆ คือ เขาแทบไม่มีความกังวลหรือความกลัวเลย
ไม่แสดงพิรุธเลย
ใช่ครับ เพราะเขาไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองผิด
และนี่คือแก่นของความน่ากลัวในยุคของเราเลยค่ะ คือปีศาจมันไม่ได้ซ่อนอยู่ในป่าอีกต่อไปแล้ว แต่มันซ่อนตัวอยู่ในที่แจ้งหรือ hide in plain sight นี่แหละ
พวกเขามีครอบครัว มีหน้าที่การงานดี
ใช่ค่ะ เป็นเสาหลักของชุมชน อันตรายมันไม่ได้มาจากข้างนอกอีกแล้ว แต่มันมาจากคนที่ดูดีที่สุดที่อยู่ข้างในสังคมเราเอง
ซึ่งเรื่องแบบนี้มันไม่ได้เกิดแค่ในต่างประเทศใช่ไหมครับ ในบ้านเราเองก็มีกรณีที่สะท้อนภาพนี้ได้ชัดเจนมาก
สมคิดพุ่มพวง
ใช่ครับ Kid the Ripper
เคสของสมคิดนี้น่าสนใจมากนะคะ เพราะมันคือการปะทะกันของความกลัวยุคเก่ากับยุคใหม่เลย
ยังไงครับ
คือถ้าเป็นสมัยก่อนสังคมไทยอาจจะอธิบายเหตุการณ์ฆาตกรรมโหดๆแบบนี้ว่าเป็นฝีมือของผีปอบหรือสิ่งลี้ลับบางอย่าง แต่ในยุคของสมคิดความกลัวมันพุ่งเป้าไปที่เรื่องจริงจังกว่านั้นมาก คือ ระบบยุติธรรมของเราเอง
ประเด็นนี้ชัดมากเลย การที่สมคิดถูกปล่อยตัวออกมาก่อนกำหนดเพราะเป็นนักโทษชั้นดี
อืม
มันแสดงให้เห็นเลยว่าหน้ากากแห่งความปกติของเขามันทรงพลังขนาดไหน ขนาดเจ้าหน้าที่ที่คลุกคลีกับนักโทษทุกวันยังดูไม่ออกเลย
ค่ะ แล้วพอเขาออกมาก่อเหตุซ้ำในเวลาแค่ 7 เดือน มันเหมือนระเบิดที่ทำลายความเชื่อมั่นของคนทั้งสังคมไปเลย
พอเปรียบเทียบแจ็คเดอะริปเปอร์กับสมคิดพุ่มพวง แล้วจะเห็นวิวัฒนาการของความกลัวเลยนะ
ใช่ค่ะ ปฏิกิริยาสังคมเปลี่ยนจากการกลัวปีศาจลึกลับในสายหมอก มาเป็นการกลัวความผิดพลาดของระบบกฎหมายที่เราฝากชีวิตไว้
การใช้สื่อก็เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปมากจากยุคที่แจ็คเขียนจดหมายหยามตำรวจมาสู่ยุคที่เหยื่อคนล่าสุดของสมคิดโพสต์รูปคู่กับเขาลง Facebook ก่อนจะเสียชีวิตไม่นาน
มันใกล้ตัวและเป็นเรื่องจริงจนน่าใจหาย
ค่ะ
ฟังแล้วก็สงสัยนะครับว่า อะไรที่มันสร้างคนแบบนี้ขึ้นมา อะไรคือกลไกในหัวของพวกเขา ที่ทำให้คนธรรมดาน่ากลัวยิ่งกว่าปีศาจในตำนาน
ในทางจิตวิทยามีคำอธิบายที่เรียกว่า บุคลิกภาพด้านมืด หรือ Dark Triad ค่ะ
Dark Triad
ลองนึกภาพว่าเป็นส่วนผสมของค็อกเทลพิษ 3 อย่าง อย่างแรกคือไซโคพาสคือการไร้ซึ่งความเห็นอกเห็นใจโดยสิ้นเชิง อย่างที่สองคือความหลงตัวเองหรือ narcissism
เชื่อว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาล
ใช่ค่ะ และอย่างสุดท้ายคืออำนาจนิยมหรือ Machiavellianism คือความพร้อมที่จะใช้เล่ห์เหลี่ยมทุกอย่างเพื่อควบคุมคนอื่น
โอ้
มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งบอกว่าฆาตกรต่อเนื่องเกือบ 90%มีภาวะหลงตัวเองแบบเปราะบาง คือจะระเบิดความโกรธแค้นออกมาอย่างรุนแรงเมื่อถูกปฏิเสธ
ที่น่ากลัวที่สุดคือ คนพวกนี้มันไม่มีสัญญาณเตือนที่ชัดเจนเลย เขาดูปกติมากจนวินาทีสุดท้ายจริงๆ
ใช่ค่ะ
มันทำให้เกิดความรู้สึกที่เรียกว่า uncanny valley หรือหุบเหวแห่งความประหลาดในเชิงศีลธรรม คือตาเราเห็นว่าเป็นมนุษย์ แต่ลึกๆข้างในเรารู้สึกได้ถึงความว่างเปล่า ความไร้จิตใจที่อยู่หลังดวงตาคู่นั้น
มันเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูกแต่น่าขนลุกมากจริง ๆ ค่ะ และสื่อในปัจจุบัน โดยเฉพาะกระแส True Crime ก็เข้ามามีบทบาทสำคัญในการปั้นแต่งปีศาจยุคใหม่นี้ด้วย ซึ่งมันก็มีทั้งผลดีผลเสียนะ
ครับ
ด้านหนึ่งคือการทำให้ฆาตกรดูดีเกินจริง หรือ romanticization เช่นการคัดนักแสดงที่หน้าตาดีมากๆมารับบท ซึ่งอาจจะทำให้คนบางกลุ่มมองฆาตกรเป็นไอดอลไปเลยก็ได้
แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็มีประโยชน์ใช่ไหมครับ เหมือนกับว่าผู้ชมโดยเฉพาะผู้หญิงจำนวนมาก ก็ดูเรื่องพวกนี้เพื่อเรียนรู้พฤติกรรมของอาชญากร
เพื่อป้องกันตัวเอง
ใช่ครับ เพื่อที่จะได้ป้องกันตัวเองได้ดีขึ้น
ถูกต้องค่ะ นั่นคือข้อดี แต่ผลข้างเคียงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือสิ่งที่เรียกว่า CSI effect
CSI Effect
คือการที่สื่อนำเสนออาชญากรรมบ่อยและน่าตื่นเต้นเกินไป จนทำให้คนทั่วไปประเมินว่าอัตราการเกิดอาชญากรรมจริง ๆ มันสูงกว่าความเป็นจริงมาก
อ๋อ
ซึ่งมันก็วนกลับไปสร้างความหวาดระแวงคนรอบข้างเกินเหตุทำให้ฆาตกรต่อเนื่องกลายเป็นเหมือนบูกี้แมนยุคดิจิตอลที่คอยหลอกหลอนเราผ่านหน้าจอและย้ำเตือนอยู่ตลอดเวลาว่า ใครก็เป็นปีศาจได้
โห พอไล่เรียงมาทั้งหมดนี้แล้ว มันเหมือนว่าการเดินทางของความกลัว ไม่ได้ทำให้เรากลัวน้อยลงเลยนะ
ไม่เลยค่ะ
แต่กลับทำให้เรากลัวอย่างมีเหตุผลมากขึ้นซะอย่างนั้น
ใช่เลย ความกลัวมันย้ายที่อยู่จากสิ่งอื่นภายนอกอย่างบูกี้แมนที่เราคิดว่าแค่ปิดประตูล็อกหน้าต่างก็น่าจะปลอดภัย มาสู่สิ่งอื่นภายใน
คือคน
คือคนที่กุญแจหรือเครื่องรางป้องกันไม่ได้ เพราะเขาอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนบ้าน หรือแม้แต่คนที่เราไว้ใจที่สุด
เราเลิกกลัวผีสางในความมืดเพราะวิทยาศาสตร์อธิบายได้ แต่เรากลับมาเริ่มกลัวคนข้างบ้านแทน เพราะเราได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพงว่า หน้ากากแห่งความปกติ มันสามารถซ่อนความโหดเหี้ยมที่ปีศาจในนิทานเทียบไม่ติดไว้ข้างใต้ได้อย่างแนบเนียน
บทสรุปจากข้อมูลที่เรามีก็น่าสนใจมากนะคะ เขาบอกว่ากุญแจสำคัญที่จะรับมือกับความกลัวยุคใหม่นี้ได้ คือการยอมรับความจริงว่าฆาตกรเหล่านี้ไม่ใช่ปีศาจจากขุมนรก แต่เป็นผลผลิตที่ซับซ้อนของสังคม สภาพแวดล้อม และพันธุกรรม
การทำความเข้าใจที่มาที่ไปของพวกเขา
ใช่ค่ะ อาจเป็นวิธีเดียวที่จะช่วยให้เรามองทะลุหน้ากากของปีศาจเดินดิน ที่แฝงตัวอยู่ท่ามกลางพวกเราได้
ซึ่งมันก็ทิ้งท้ายให้เราต้องกลับมาคิดต่อนะครับ ในอดีตเรื่องเล่าของบูกี้แมนถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ความกลัวควบคุมพฤติกรรมของคนในสังคม
อืม
แล้วในยุคปัจจุบันที่เรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมป๊อปไปแล้ว เรื่องเล่าเหล่านี้กำลังพยายามจะควบคุม หรือกำลังบอกอะไรกับสังคมเรากันแน่ ในยุคที่ปีศาจที่น่ากลัวที่สุด อาจจะเป็นคนที่เพิ่งเดินสวนกับเราไปเมื่อกี้นี่เอง